วิทย์ดีเด็ด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะมาอีกแล้วนะฮะมาพร้อมกับเรื่องราวในแวดวงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะบางทีมีเรื่องของวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนะครับหรือว่าจะบูรณาการหลายศาสตร์เลยนะก็แล้วแต่นะครับทั้งหมดนี้อยู่ในรายการนี้วิทย์ดีเด็ดครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะครับย้ำกันเสมอครับว่าเข้ามาที่ YouTube นะของ RMUTP Live เนี่ยเข้ามาเลยอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังนะวิทย์หน้าหนึ่งเป็นการเชิญชวนนะครับ จากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนครับเชิญชวนน้องๆนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาครับร่วมแข่งขันตอบปัญหาดาราศาสตร์ระดับประเทศประจำปี 2568 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับนะน้องๆหนูๆที่สนใจในเรื่องเกี่ยวกับ การตอบปัญหาดาราศาสตร์นะการตอบปัญหาดาราศาสตร์ในระดับประเทศเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามกันตรงนี้เลยนะอย่าพลาดเลยนะในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งกันนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยครับวิทย์ทั่วไทยเรื่องราวของอุทยานแห่งชาติอ่าวสยามจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับนำเจ้าหน้าที่ออกเก็บขยะชายหาดเกาะทะลุครับที่ถูกคลื่นซัดลอยเกลื่อนชายหาดรับฤดูวางไข่แพร่ขยายพันธุ์ของเต่าทะเลเดี๋ยวติดตามกันตรงนี้กันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิสดารโลกครับเรื่องราวของแผ่นแปะวัดอารมณ์ครับเนี่ยไม่น่าเชื่อนะในวัดอารมณ์ของคนเราเนี่ยนะประมาณนี้เขาว่าวิเคราะห์ความรู้สึกผ่านกล้ามเนื้อใบหน้าช่วยคนที่มีปัญหาการสื่อสารด้วยน่าสนใจนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับในช่วงของวิสถานโลกกันช่วงนี้ไปกันเลยกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ
ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง
วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งในวันนี้ครับเรื่องราวของการเชิญชวนครับน้องๆระดับชั้นมัธยมศึกษาครับมาแข่งขันตอบปัญหาในส่วนเกี่ยวกับดาราศาสตร์ระดับประเทศเลยนะครับซึ่งสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนนะครับนะหรือสดร.หรือว่านฤทธิ์นั่นเองนะจากกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.ครับเชิญชวนนักเรียนมัธยมศึกษาร่วมแข่งขันตอบปัญหาดาราศาสตร์ระดับประเทศ Astro Challenge ปริศนาดาราศาสตร์ประจำปี 2568 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมทุนการศึกษาครับและปีนี้มอบเกียรติบัตรให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกทีมเลยนะสมัครออนไลน์ได้เลยนะครับน้องๆหนูๆนะตั้งแต่บัดนี้เลยจนถึงวันที่1มิถุนายนนะก็อีกไม่กี่วันนะครับซึ่งกิจกรรมแข่งขันตอบปัญหาดาราศาสตร์ Astro Challenge ปริศนาดาราศาสตร์ประจำปี 2568 จัดขึ้นเป็นครั้งที่4นะครับเปิดโอกาสให้นักเรียนระดับมัธยมศึกษาสมัครร่วมแข่งขันตอบปัญหาทดสอบความรู้รอบตัวเรื่องดาราศาสตร์ที่นอกเหนือจากความรู้ในห้องเรียนและไม่ใช่ทางทฤษฎีหรือคำนวณนะน่าสนใจนะถ้าเกิดไม่ใช่ทางทฤษฎีไม่ใช่ทางคำนวณจะมาในรูปแบบไหนนะผมว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะอย่างเช่นเนี่ยการดูดาวเบื้องต้นครับปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ครับประวัติศาสตร์ดาราศาสตร์เหตุการณ์สำคัญทางดาราศาสตร์เทคโนโลยีอวกาศนะแล้วก็หมวดอื่นๆหรือว่าหัวข้ออื่นๆนะครับเน้นการแข่งขันแบบชิงไหวพริบนะครับและการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะโดยจัดการแข่งขันในรูปแบบทีมทีมละ3คนแบ่งเป็นรอบคัดเลือกและรอบชิงชนะเลิศครับการแข่งขันรอบคัดเลือกกำหนดจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายนนะก็คือเดือนหน้านี้เองนะตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ก็คือถึงเที่ยงตรงเลยครับณสนามแข่งขันใน 6 จังหวัดดังต่อไปนี้ครับสนามแข่งขันภาคเหนือนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะก็ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ครับสนามแข่งขัน 1 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครราชสีมาครับจัดที่ห้องประชุมชั้น 3 อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดนครราชสีมาครับและสนามแข่งขัน 2 ครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่นนะก็จัดที่ห้องประชุมแก่นเหนือชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นครับสนามแข่งขัน 1 ภาคกลางครับจังหวัดนครปฐมนะที่หอประชุมพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ครับโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์จังหวัดนครปฐมครับสนามแข่งขัน 2 ภาคกลางเช่นเดียวกันจากจังหวัดฉะเชิงเทราครับที่ห้องราชนครินทร์ชั้น 5อาคารราชนครินทร์มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะสนามแข่งขันภาคใต้ที่จังหวัดสงขลาครับศูนย์อาหารภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาจังหวัดสงขลาครับคัดเลือกตัวแทนจาก4ภูมิภาคได้แก่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเนี่ยนะแล้วก็ภาคใต้ครับภูมิภาคละ2ทีมรวม8ทีมเพื่อเข้าแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศกำหนดจัดขึ้นในวันพุธที่13สิงหาคมนี้นะครับ นะณเวทีกลางในงานอวแฟร์นะชื่องานนี้คุ้นๆนะครับนะปีที่แล้วก็มีงานอวแฟร์ปีนี้นะอวแฟร์นะก็มีขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพมหานครครับชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอันเป็นเกียรติยศสูงสุดของการแข่งขันพร้อมทุนการศึกษาครับซึ่งน้องๆหนูๆครับผู้สนใจนะที่สมัคร อยากที่จะสมัครเข้าร่วมแข่งขันเนี่ยก็สามารถสมัครได้เลยนะครับสมัครได้เลยนะตั้งแต่บัดนี้เลยจนถึงวันที่1มิถุนายนนี้นะครับอีกไม่กี่วันนะคุณผู้ฟังนะคุณผู้ฟังที่เป็นน้องๆหนูๆเนี่ยนะนักเรียนเนี่ยนะก็สามารถสมัครมาได้จนถึงวันที่1มิถุนายนศกนี้นะครับแล้วก็ดูรายละเอียดกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่นะครับทางเว็บไซต์ของ Astro Challenge 2025 นะครับก็ลองไปค้นใน Search Engine ดูนะครับพิมพ์ว่า Astro Challenge 2025 นะครับหรือจะเพิ่มว่าอวก็แล้วแต่นะเพิ่มไปได้เลยนะก็จะมีข้อมูลออกมาหรือว่าสอบถามทางหมายเลขโทรศัพท์นี้ก็ได้นะครับจดเบอร์โทรเลยนะครับ 053-121-268 ย้ำอีกครั้งนะครับ 053-121-268 ต่อ 210 ถึง 212 สำหรับการแข่งขันในปีนี้นะครับมอบเกียรติบัตรแก่นักเรียนทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขันด้วยนะอย่างน้อยก็เป็นนะเกียรติประวัตินะในการนะครับในการมาร่วมประสบการณ์ดีๆนะและแถมยังได้นะเข้าไปในแฟ้มสะสม portfolio ของนักเรียนแต่ละท่านเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆหนูๆครับนะในวัยระดับชั้นมัธยมศึกษาที่สนใจนะครับในเรื่องของดาราศาสตร์นะระดับแฟนพันธุ์แท้เลยนะในเรื่องของดาราศาสตร์เนี่ยนะก็นะครับสามารถที่จะสมัครมาร่วมแข่งขันในการตอบปัญหาดาราศาสตร์ระดับประเทศนะครับก็ฟอร์มทีมมาให้ได้นะก็บอกทีมละ3คนนะมาเดี่ยวมาคู่ ยังไม่ได้นะฟอร์มให้เป็นทีมทีมละ3คนให้ได้เลยนะครับแล้วก็ tag team นะครับผ่านทางน่าจะผ่านทางด้านอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยแหละนะครับหรือว่าอาจารย์ทางด้าน ทางด้านคุณครูทางด้านวิทยาศาสตร์ก็ได้นะครับแล้วก็สมัครมาเลยนะครับที่นะของทาง Astro Challenge 2025เนี่ยแหละนะครับสมัครกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็นะแข่งขันกันไปไม่แน่นะครับนะแชมป์อาจจะเป็นของทีมน้องๆก็ได้นะครับก็สมัครกันเข้ามาได้นะครับที่ Astro Challenge 2025 หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ได้แจ้งไปแล้วนะ 053-121-268 ต่อ 210 ถึง 212 ครับของทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือนริศนั่นเองนะครับนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับสำหรับนะครับน้องๆหนูๆนะที่กำลังอยู่เรียนอยู่ในชั้นระดับมัธยมนะครับที่สนใจในเรื่องของดาราศาสตร์นะครับให้มาสมัครกันนะจากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนนะเชิญชวนนักเรียนมัธยมศึกษาร่วมแข่งขันตอบปัญหาดาราศาสตร์ระดับประเทศประจำปี 2568 นะครับใครที่เจ๋งใครที่แน่เนี่ยรับรองว่านะตอนที่แข่งรอบชิงชนะเลิศอาจจะได้มาแข่งขันกันอย่างแน่นอนในงาน อวแฟร์ปีนี้ด้วยนะครับถ้าไม่มีอะไรที่จะผิดพลาดไปมากกว่านี้นะครับก็ นะครับเชิญชวนนะครับสมัคร แข่งขันตอบปัญหาดาราศาสตร์กันได้นะผ่านทาง Astro Challenge 2025 นะครับหรือว่าเบอร์โทรที่ได้แจ้งไว้แล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าครับวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวของอุทยานแห่งชาติอ่าวสยามจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับนำเจ้าหน้าที่ออกเก็บขยะชายหาดเกาะทะลุครับที่ถูกคลื่นซัดลอยเกลื่อนชายหาดรับฤดูวางไข่แพร่ขยายพันธุ์ของเต่าทะเลครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อกับวิทย์ทั่วไทยครับ
ช่วง วิทย์ทั่วไทย
วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับสำหรับคุณผู้ฟังที่มีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมายัง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook Fanpage พิมพ์คำว่า RMUTP Live ครับแล้วก็ Inbox ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่กันได้เลยหรืออีกหนึ่งช่องทางครับคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ตอนนี้ใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์คุณผู้ฟังพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ไม่ว่าจะติชมแนะนำอยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะสะดวกช่องไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งที่สำคัญคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันได้เพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวของอุทยานแห่งชาติอ่าวสยามจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับนำเจ้าหน้าที่ออกเก็บขยะชายหาดเกาะทะลุที่ถูกคลื่นซัดลอยเกลื่อนชายหาดรับฤดูวางไข่แพร่ขยายพันธุ์ของเต่าทะเลครับนายเอกฤทธิ์ดวงมาลาครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติอ่าวสยามนะ เตรียมการนะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับนำเจ้าหน้าที่ออกเก็บขยะชายหาดบริเวณเกาะทะลุอำเภอบางสะพานน้อยซึ่งถูกคลื่นลมมรสุมซัดลอยมาเกลื่อนชายหาดเพื่อป้องกันผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสัตว์น้ำและพร้อมรับฤดูวางไข่ของเต่าทะเลซึ่งเกาะทะลุครับเป็นพื้นที่สำคัญที่เต่าทะเลมักใช้เป็นที่ทำรังวางไข่ขยายพันธุ์ทางอุทยานครับจึงระดมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมภารกิจพิเศษนี้เพื่อให้แม่เต่าเนี่ยสามารถขึ้นวางไข่ได้อย่างปลอดภัยและเป็นธรรมชาตินะตามนโยบายของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่น้อมนำแนวพระ พระดำริครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาครับมาประยุกต์ใช้ในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลอย่างเป็นรูปธรรมในภารกิจของมูลนิธิอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยซึ่งสอดคล้องกับแนวทางการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืนการดำเนินงานครั้งนี้ครับแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของหน่วยงานในการปกป้องอุทยานแห่งชาติทางทะเลเพื่อให้คงความอุดมสมบูรณ์ไว้อย่างยั่งยืนและได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังดูแลเต่าทะเลขึ้นวางไข่เพื่อแพร่ขยายพันธุ์นะครับอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลด้วยนะก็เรื่องราวของ นะครับมาถึงไม่น่าเชื่อเนาะแป๊บแป๊บเดียวนี้ก็มาถึงช่วงฤดูวางไข่เนาะคุณผู้ฟังนะครับเรื่องราวของเต่าทะเลขึ้นมาวางไข่เพื่อแพร่ขยายพันธุ์นะครับนะก็ควรที่จะนะเป็นธรรมชาติเลยนะสิ่งแวดล้อมที่ สวยงามเลยล่ะนะและไม่ควรที่จะมีสิ่งปฏิกูลหรือว่าสิ่งสกปรกเจือปนนะครับนะอย่างน้อยก็จะเป็นโอกาสที่จะทำให้เต่าทะเลนะขึ้นมาวางไข่เพื่อแพร่ขยายพันธุ์ได้สะดวกขึ้นแล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะทำให้นะ รุ่นหลังๆครับได้มีโอกาสที่จะสัมผัสในเรื่องราวของธรรมชาติอย่างเต่าทะเลนะครับนะซึ่งถือว่าเป็นการรับฤดูวางไข่แพร่ขยายพันธุ์ของเต่าทะเลนะครับก็เห็นว่าเรื่องราวของนะครับการที่เราไม่ทิ้งขยะนะครับไม่ทิ้งขยะมั่วซั่วกันนะครับควรที่จะไปทิ้งขยะกันในถังขยะเนาะที่เขามีเตรียมไว้ให้นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีก็ เก็บขยะของคุณนะครับไปนะครับนะแล้วก็ไปหาที่ทิ้งนะครับที่ถังขยะนะไม่ใช่จะไปทิ้งสเปซสปาอะไรนี่ไม่ใช่นะครับโดยเฉพาะนะการที่ไปทิ้งในแหล่ง ทรัพยากรทางทะเลพวกนี้นะไปทิ้งแหล่งตรงนั้นเนี่ยบางทีนะครับการที่เต่าทะเลนะครับขึ้นมาวางไข่เพื่อแพร่ขยายพันธุ์เกิดไม่สะดวกขึ้นมาแล้วก็ ต้องอาจจะต้องเสียเวลาของมันหรือเปล่านะครับแล้วก็ทำให้นะครับเป็นการที่ว่าดูแล้วนะครับไม่น่าดูนะในเรื่องราวของธรรมชาติชายหาดนะครับ สิ่งแวดล้อมทางน้ำอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นสำคัญสุดเลยนี่คือพื้นฐานสุดเลยคุณผู้ฟังนะครับในเรื่องราวของการไม่ทิ้งสิ่งปฏิกูลหรือการไม่ทิ้งเศษขยะนะลงบนชายหาดนะครับหรือว่านะครับจะเป็นแหล่งน้ำก็ดีจะเป็นแหล่งชายหาดก็ดีนะครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกนะครับให้กับสัตว์น้ำที่นะครับจะมาวาง จะมาวางไข่นะเป็นการรับฤดูวางไข่เป็นการแพร่ขยายพันธุ์ของเต่าทะเลอีกด้วยนะครับนะช่วยๆกันนะคุณผู้ฟังนะครับช่วยๆกันเนี่ยแหละนะบอกกันที่ เป็นการบอกแบบเขาเรียกว่าอะไรปากต่อปากหรือว่าจะเป็นการบอกผ่านสื่อโซเชียลช่วยๆกันนะครับอย่างน้อยๆก็เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเอาไว้นะครับเพื่อมีโอกาสนะรุ่นหลังๆก็จะได้มีโอกาสได้สัมผัสเต่าทะเลตรงนี้อีกด้วยก็ไม่แน่นะครับนะจากการช่วยกันคนละไม้คนละมือนะไม่ทิ้งขยะนะครับมั่วซั่วลงบนชายหาดนะคุณผู้ฟังนะครับฝากไว้ด้วยนะนี่คือเรื่องราวของอุทยานแห่งชาติอ่าวสยามจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับนำเจ้าหน้าที่ออกเก็บขยะชายหาดเกาะทะลุที่ถูกคลื่นซัดลอยเกลื่อนชายหาดและรับฤดูวางไข่แพร่ขยายพันธุ์ของเต่าทะเลนะครับในช่วงนี้ที่น่าสนใจกับช่วงวิทย์ทั่วไทยครับช่วงหน้าวิทย์สถานโลกครับเรื่องราวของแผ่นแปะวัดอารมณ์เนี่ยน่าสนใจมากนะเขาบอกว่าวิเคราะห์ความรู้สึกผ่านกล้ามเนื้อใบหน้าช่วยคนที่มีปัญหาการสื่อสารด้วยนะน่าสนใจมากเดี๋ยวมาติดตามกันต่อกับวิทย์สถานโลกครับ
ช่วงวิทย์สถานโลก
วิศราโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้วิศราโลกครับเรื่องราวจากนักวิจัยพัฒนาแผ่นแปะขนาดจิ๋วที่สามารถวัดอารมณ์ของผู้สวมใส่ผ่านการหดเกร็งของกล้ามเนื้อบนใบหน้าช่วยให้แพทย์เข้าใจความรู้สึกของผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุที่มีข้อจำกัดได้แม่นยำยิ่งขึ้นครับความสามารถในการเดาใจหรือ การทำความเข้าใจอารมณ์ของมนุษย์ครับก็ยังคงเป็นโจทย์ที่ยากเกินไปยิ่งในวงการแพทย์ด้วยแล้วในยิ่งต้องทำด้วยความเข้าใจและระมัดระวังโดยเฉพาะเมื่อผู้ป่วยไม่สามารถบอกเล่าความรู้สึกของตนออกมาเป็นคำพูดหรือสีหน้าได้อย่างชัดเจนด้วยข้อจำกัดทางร่างกายหรือสภาพจิตใจที่เปราะบางจึงต้องมีผู้ช่วยที่ทำให้เข้าใจได้มากขึ้นงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแห่งรัฐเพนซิลเวเนียครับนะจากสหรัฐอเมริกาครับตีพิมพ์ในวารสาร Science Advances นะครับซึ่งเป็นการวิจัยเกี่ยวกับแผ่นแปะอัจฉริยะที่สามารถตรวจจับสัญญาณไฟฟ้าที่เกิดจากกล้ามเนื้อบนใบหน้านะซึ่งเชื่อมโยงกับอารมณ์ต่างๆของมนุษย์เช่นนะความดีใจเสียใจหรือเครียดนะแผ่นแปะนี้มีความแม่นยำสูงถึง 90% นะในการวิเคราะห์ความรู้สึกจริงของผู้สวมใส่โดยไม่ต้องอาศัยนะการสังเกตสีหน้าหรือกล้องถ่ายภาพแบบเดิมและสามารถติดบนผิวหนังได้ตลอดวันโดยไม่ระคายเคืองครับแผ่นแปะมีขนาดเล็กกระทัดรัดและบางจึงสามารถติดบริเวณใบหน้าได้โดยไม่จำกัดการเคลื่อนไหวหรือการแสดงอารมณ์ผู้พัฒนาครับบอกว่าอุปกรณ์ทำงานแบบเรียลไทม์เนี่ยนะโดยใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะในการแปลผลสัญญาณจากกล้ามเนื้อออกมาเป็นการประเมินอารมณ์อย่างละเอียดเทคโนโลยีนี้ครับเหมาะกับการใช้งานในสถานพยาบาลหรือศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเพื่อให้แพทย์เข้าใจความรู้สึกของผู้ป่วยที่ไม่สามารถสื่อสารด้วยคำพูดได้ สิ่งที่ทำให้แผ่นแปะนี้แตกต่างจากระบบวิเคราะห์อารมณ์แบบ ใช้กล้องเลยนะก็คือความสามารถในการตรวจจับการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อจากภายในไม่ใช่เพียงภาพใบหน้าภายนอกนะจึงช่วยลดข้อผิดพลาดจากการแกล้งแสดงอารมณ์และสีหน้าหรือการเข้าใจผิดจากการแปลผลด้วยสายตาโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ป่วยที่ไม่แสดงสีหน้าอย่างชัดเจนนะอย่างเช่นผู้ป่วยหลอดเลือดสมองออทิสติกนะครับหรือผู้มีภาวะเคลื่อนไหวผิดปกติเทคโนโลยีนี้ยังสามารถนำไปใช้วินิจฉัยอารมณ์ที่แฝงอยู่โดยไม่ต้องพึ่งการแสดงออกทางพฤติกรรมครับวัสดุที่ใช้ทำแผ่นแปะถูกออกแบบให้ยึดเกาะผิวหนังได้โดยไม่ระคายเคืองสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องหลายชั่วโมงนะครับนะและไม่รบกวนกิจกรรมในชีวิตประจำวันนะครับผู้พัฒนาครับบอกว่าแผ่นแปะนี้เนี่ยสามารถผลิตในต้นทุนต่ำและมีแนวโน้มจะพัฒนาเป็นเวอร์ชันสำหรับใช้งานจริงในอนาคตอันใกล้ทั้งในโรงพยาบาลหน่วยเคลื่อนที่นะหรือแม้แต่บ้านของผู้ป่วยซึ่งจะช่วยลดความซับซ้อนของการประเมินภาวะอารมณ์และเพิ่มความแม่นยำในการวางแผนดูแลสุขภาพจิตทีมวิจัยครับยังอยู่ระหว่างการพัฒนาระบบเชื่อมต่อแบบไร้สายที่สามารถส่งข้อมูลอารมณ์ของผู้ป่วยไปยังแพทย์หรือผู้ดูแลแบบเรียลไทม์ผ่านสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์พกพาครับเทคโนโลยีนี้จะช่วยให้แพทย์สามารถติดตามความเปลี่ยนแปลงของภาวะอารมณ์ได้ตลอดวันป้องกันการเกิดโรคซึมเศร้าหรือความเครียดเรื้อรังตั้งแต่ระยะเริ่มต้นและส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้แก่กลุ่มเปราะบางนะอย่างเช่นผู้สูงอายุที่อยู่ลำพังนะหรือผู้ป่วยที่มีข้อจำกัดด้านการสื่อสารด้วยนะผมว่าน่าสนใจนะจริงๆนะไม่ใช่เพียงแค่นะช่วยคนที่มีปัญหาการสื่อสารนะแต่ว่าถ้าคนปกติบางทีอาจจะเดาใจอารมณ์กันไม่ออกเนี่ยนะถ้าใช้แผ่นแปะวัดอารมณ์เนี่ยนะวิเคราะห์ความรู้สึกผ่านกล้ามเนื้อใบหน้าเนี่ยบางทีไม่แน่นะครับนะอย่างที่บอกครับนักวิจัยอาจจะอยู่ในเรื่องราวของการพัฒนานะการวิจัยแล้วก็การพัฒนานะ R&D อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่านะถ้าอยู่ในระหว่างเนี้ยผมว่าไม่แน่อนาคตอาจจะพัฒนาไปถึงขั้นที่ว่าคนปกติแท้ๆเนี่ยแหละแต่ว่าคาดเดาอารมณ์กันไม่ออกเนี่ยใช้แผ่นแปะปุ๊บนะรับรองรู้ทันทีครับคุณผู้ฟังว่าอารมณ์ของแต่ละคนเป็นอย่างไรนะครับในสถานการณ์คับขันอะไรพวกเนี้ยนะบางทีอาจจะลองแกล้งนิดนึงแผ่นแปะวัดอารมณ์กันสักหน่อยนึงนะรับรองว่าบางทีเราอาจจะเข้าใจนะคุณผู้ฟังเองอาจจะเข้าใจอารมณ์ของบุคคลตรงข้ามก็อาจเป็นได้นะครับคุณผู้ฟังนะก็รอกันสักหน่อยครับในเรื่องราวของการพัฒนาแผ่นแปะวัดอารมณ์ชิ้นนี้นะครับรับรองว่านะอุปกรณ์นวัตกรรมนี้ออกมาใช้เมื่อไหร่รับรองได้เลยนะครับว่า รู้ใจคนตรงข้ามกันเลยทีเดียวแหละนะครับว่าอารมณ์ของแต่ละคนจะเป็นอย่างไรนะอ่ะก็รอกันต่อนะครับนะแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนะครับก็ถ้าในไทยก็ต้องอีกระยะหนึ่งแหละนะครับคุณผู้ฟังนะแต่ผมว่าเป็นเครื่องมือที่น่าสนใจและมีประโยชน์พอสมควรเลยทีเดียวนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์สถานโลกไทยรายการครับคุณผู้ฟังใครก็ตามนะที่นะอยากจะติดตามรับชมรับฟังรายการต่างๆของทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ก็เข้ามาเลยครับที่ YouTube RMUTP Live เข้ามาแล้วนะมีหลากหลายรายการให้เลือกสรรติดตามรับชมรับฟังกันได้คุณผู้ฟังชอบรายการในตอนไหนก็ติดตามนะคลิกเข้าไปที่นะครับคลิปนั้นๆได้เลยนะครับคลิกเข้าไปแล้วนะครับก็สามารถที่จะติดตามรับชมรับกันได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้และถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะก็เข้ามาได้เลยนะเข้ามาได้เลยนะที่ YouTube ของ RMUTP Live แล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดครับเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้สำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด